อย่าถ่ายก็ทำอะไรไหนดูอย่างเดียว
ตกปลาหน่อยครับลุง เอ้า คายหรือเปล่าตัวนี้ ไม่วิ่งเลยครับกัดแล้วนอนนิ่งเลย เดี๋ยวดูก่อน โอ้อยู่ครับ กัดแล้วนอนนิ่งเลย
อันนี้ใหญ่
กัดแล้วนอนเลยอะ นิ่งเลย <laughs> นิ่งเฉยเลย
โอ้เฮ้ย มาเป็นคลื่นมันเลยอ่ะ
ไม่ใหญ่ ตัวเล็ก <laughs> มันติดไอ้ทวะ
ไม่เล็กหรอก
ไม่เล็กนะครับเขาบอกผมไม่เล็กนะครับเนี่ย
ไม่เล็กนะครับเบื่อ
<laughs> กัดเต็มเต็มครับตัวนี้ เต็มปากเลย เป็นปลาช่อนนะครับโอ้โหลงคอเลยกัดแล้วนอนนิ่งเลยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่า ลองเช็คดูครับ กระตุกกระตุกดูหนักๆนะครับก็ลองเซตฮุกเลยครับ นี่ครับเข้าไปเต็มปากเลย เป็นกบยางนะครับกบยางแก้คัน หมายท้องนานะครับที่ยังไม่ได้หว่านข้าวนะครับแล้วมีน้ำเนี่ยตอนเนี้ยปลากำลัง เข้าท้องนานะครับ ก็ใช้กบยางเนี่ยได้ผลดีมากเลยครับ กบยางแก้คันครับสุดยอดครับ